นักสะสม นักสะสมหมายถึง บุคคลที่มีความสนใจหรือมีความชื่นชอบในการเก็บรวบรวมสิ่งของบางอย่างไว้เป็นคอลเลกชันหรือเป็นทรัพย์สินส่วนตัว ซึ่งหลายๆคนก็คงจะมีของที่ตัวเองชอบของที่ตัวเองสะสมเอาไว้อยู่ ไม่มากก็น้อยใช่ไหมล่ะ ไม่ว่าจะเป็นของเล่น ของเก่า เสื้อผ้า อาร์ตทอย หรือแม้แต่หนังสือ และใช่ ที่เราจะมาเล่าในวันนี้ก็คือการสะสมหนังสือนั่นเอง คือเราอะเป็นคนที่ไม่ชอบอ่านหนังสือ คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบอ่านตัวหนังสือนะ แต่ว่าเราแค่ไม่ชอบแบบหนังสืออะ ตัวหนังสือที่อยู่ในหนังสือเรารู้สึกว่ามันมันเยอะ มันดูลายตาไปนิดนึง อย่างยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่พอมันเป็นตัวหนังสือที่อยู่ในไฟล์หรือว่าในหน้าจอบนหน้าจอ iPad อะไรแบบนั้นอะ มันก็จะดูอ่านง่าย น่าอ่านกว่าอย่างบอกไม่ถูก คือมันก็เป็นตัวหนังสือเหมือนกันแหละ แต่ว่าก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันดูอ่านง่ายกว่าเหมือนกัน แต่เรื่องนั้นข้ามไปก่อน เพราะว่านั่นไม่ใช่ประเด็นหลักของคลิปนี้ เพราะคลิปนี้เราจะมาพูดถึงนักสะสม หนังสือ สำหรับเราที่ไม่ชอบอ่านหนังสือนั่นเอง เวลาเราเข้าร้านหนังสือหรือว่าเดินงานหนังสือ เราจะเป็นพวกที่ว่าไม่ได้มีหนังสือที่เจาะจงจะซื้อเป็นพิเศษ เราแค่แบบเดินดูไปเรื่อยๆ ว่าเล่มไหนน่าสนใจ น่าสนใจที่ว่าก็คือชื่อเรื่องมันมันโดนใจอะ หรือไม่ก็ปกหนังสือมันสวยดี ก็แค่นั้นแค่นั้นเลยจริงๆ โอเคเราอาจจะดูเนื้อหา เนื้อหาท้ายเล่ม หรือว่าเขาเรียกเรื่องย่อปะ นั่นแหละก็เราอาจจะดูมันนิดๆหน่อยๆ แต่สุดท้ายพอซื้อมา เราก็ไม่ได้อ่านอยู่ดี เก็บมันไว้ในตู้อยู่อย่างนั้น คือเอาจริงๆ หนังสือแทบทุกเล่มที่ซื้อมา เท่าที่จำความได้ก็คือเราอ่านไม่จบเลย นั่นแหละ นั่นแหละครับท่านผู้ชม แต่ถามว่าเสียดายไหม ก็ไม่นะ เพราะถือว่าเราได้เลือกแล้ว เราได้ตัดสินใจจะซื้อมันมาแล้ว ต่อให้เราจะได้อ่านมันมากน้อยแค่ไหน หรือว่าอาจจะไม่ได้อ่านเลยก็เถอะ แต่เราก็โอเคกับการซื้อของเรานะ อย่างน้อยๆ มันก็ถูกเก็บเอาไว้อย่างดี อย่างน้อยๆ เราก็ซื้อมันมา หรือบางทีมันอาจจะเป็นสิ่งที่คอยเตือนว่าเราเคยซื้อมันมาจากไหน สถานที่ที่เราซื้อมันเป็นยังไง มันมีเรื่องราวแบบไหน อะไรประมาณนั้นล่ะมั้ง และนี่ก็คือเรื่องราวของนักสะสมหนังสือ ผู้ซึ่งไม่ชอบอ่านหนังสือ อ่าแล้วก็เผื่อใครสงสัยว่า
อ้าว แล้วแบบนี้เวลาสอบอ่านหนังสือบ้างไหมเนี่ย
จริงๆเราก็อ่านนะ คือถ้าเป็นการสอบอะไรแบบเนี้ย สมาธิหรือว่า skill การเอาตัวรอดมันจะเพิ่มขึ้น แล้วมันก็จะรู้ว่าแบบต้องอ่านนะ ต้องอ่านนะ อย่างน้อยๆก็เพื่อให้เข้าใจ และให้มีอะไรเข้าหัวไปในห้องสอบอ่ะ ก็นั่นแหละนะ